เตาเผาถ่านไร้ควัน ใช่ไหม เผาถ่านแบบไร้ควัน เนี่ยพามาดู ของพี่จำลองนี่ก็เผามากี่รอบแล้วยังไงนี่
ก็จะ หมูเผามาเป็นปีเลยครับนี่เพิ่งย้ายมาประจำการตรงนี้ได้ประมาณเผาได้ประมาณสักสี่เตาสี่ครั้งครับผม
โอ้นี่เป็นปีเลย อ๋อ สี่เตา ในจำนวนในแต่ละครั้งจะได้กี่กระสอบมอง
ประมาณสองกระสอบ
สองกระสอบสองกระสอบนี่
สองกระสอบปุ๋ย
สองกระสอบปุ๋ยอ๋อได้สองกระสอบ
ใช่
เนี่ยฮะหลักการมันยังไงครับพี่ทำไมต้องมีแท่นอยู่กลางยังไงมันทำงานยังไงเอาหลักการของเตาตัวนี้ก่อนไร้ควันเนี่ย
ครับคือปล่องใหญ่ตรงกลางนี้จะเป็นตัวดูดอากาศ
ดูดอากาศ
คืออากาศเผาไหม้
คือยังไงฮะมันไปผ่านตัวไหนตัวนี้
สมมุติว่าอันนี้ผมจะอันนี้คือ วัสดุที่เราทำถ่านเนาะเราก็จะใส่ลงไปให้เต็ม
เดี๋ยวติดไมค์ก่อนพี่ติดไมค์ก่อนติดไมค์ก่อนติดไมค์ก่อน
นะ
โอเคมา อธิบายใหม่เลยฮะหลักการก็คือ
ครับ
หลักการก็คือ
หลักการคือ เผาไหม้โดยไม่เกิดควัน
ทำให้โดยไม่เกิดควัน
ใช่ก็คือไร้ควัน ทีนี้ วัตถุดิบเราเข้าไปในถังเลยให้เต็ม ครับผม
ก็คือใส่อย่างเงี้ย
ครับ
เรียงไปอย่างนี้เลย
ใช่เรียงไปยังไงก็ได้ถ้าขี้เกียจเราก็ใส่ยังไงก็ได้ให้มันเต็มถังเนี่ยครับ
ให้มันเต็มทางนี้
ใช่แล้วมันจะมีปล่องเล็กปล่องเล็กตัวนี้
ปล่องเล็กนี่ทำมาที่อะไร
นี่แหละไอ้ตัวนี้สำคัญที่สุด
นี่สำคัญใช่ไหม
ใช่ แต่ก่อนแต่มันจะเราต้องจุดไฟข้างล่างก่อนให้เกิดความร้อน
นะฮะ
อันในปล่องนี้นะครับ
ครับ
อันนี้ ปล่องนี้คือเราจะเติมฟืนเป็นความร้อนขึ้นมา
อ่า
เสร็จแล้วมันจะเกิดความร้อนในนี้
ครับ
ก็คือการอบ เพื่อที่จะเกิดแก๊ส ไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีความชื้น
ครับ
พอความชื้นมันออกจากไม้มาปุ๊บไอ้ปล่องเล็กเนี่ยมันจะดูดความชื้นพวกเนี้ย ออกไปข้างล่างเพื่อจะให้ปล่องใหญ่เนี้ยเผาไหม้ เพราะฉะนั้นอ่ะมันจะเกิดเป็นเปลวไฟขึ้นมาตรงนี้ มันจะไม่เกิดเป็นควัน ครับ
มันเหมือนมันเผาไหม้
มันหมุนเวียนมันก็คือ
เผาหมุนเวียน
ใช่ใช่
เข้าใจครับเข้าใจครับ
ประมาณนี้ แต่อันเนี้ยพอถ้าเรามอง ดูภาพ
สมมติว่าเราใส่ไม้จนเต็มนี้แล้ว
อันนี้ ครับเต็มอันนี้เราจะเป็นฝา
เขาจะปิดฝาลักษณะแบบนี้ลงไป
ครับใช่อันนี้
เป็นแบบนี้ลงไป
อยู่ประมาณนี้แล้วก็จะมีเข็มขัดรัดอันนี้มาให้อากาศมันออกมันเข้ามันออก
คือต้องปิดไม่ให้อากาศมันมีส่วนเข้าได้เลย
ใช่ครับผม
อ๋อต้องเอาหินดินโปกไหมหินดินโปกดินรอง
อ่า ดินโปะใช่ใช่เอาดินโปะ
อ๋อ ครับ
เพื่อรักษาอุณหภูมิให้อุณหภูมิคงที่ ครับเพราะถ้าได้อุณหภูมิคงที่ปุ๊บ จะเกิดการเรียกว่าไม้กลายเป็นถ่านเนี่ยได้สมบูรณ์เหมือนที่เราเห็นข้างหน้า
โอ้
ครับ
นี่คือหลักการการเผาถ่าน
มันเป็น
ตัวนี้เราทำเองเหรอฮะเตานี้
ครับผมอันนี้ผลิตเป็นเราซื้อถัง200ลิตรมาปกติทั่วไปเนี่ยครับ แล้วเราก็เอา ตัวนี้มาเจาะใส่ปล่องตัวนี้2อันแล้วก็เชื่อมติดให้ ให้มันพอดีกึ่งกลาง
รับสั่งทำเตาไหม
ก็ถ้าใครสนใจก็มาได้ครับผม
รับทำอยู่เนาะถ้ามีคนสนใจ
รับทำอยู่มี
นี่ลักษณะเป็นแบบนี้ก็จะได้ผลผลิต
ครับ
อย่างที่เห็นก็คือ เป็นการอบ ไม่ใช่การเผา
ใช่ ถูกต้องครับถ้าการเผามันจะเกิดควันแล้วเกิดเป็นขี้เถ้า
เออ อืม
แต่ทุกอย่างขนาดเศษหญ้าที่มันหล่นลงไปประมาณหญ้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็คือเป็นถ่านหมดเลยครับไม่มีการไหม้ไม่มีการเป็นขี้เถ้า อันนี้ผมเจอโดยที่เราเผาไหม้อันนี้จะเป็น แล้ว ประโยชน์ของเขามีอีกหลายอย่างอย่างเช่นพวกเศษขี้เถ้าเศษถ่านเล็กๆอ่ะ
อืม
ผมก็จะเอามาปลูกต้นไม้ต่อ ครับข้างหลังร้านจะเป็นเกษตรอินทรีย์ก็เราก็จะทำแบบไม่มีสารเคมี ครับ พวกนี้ก็จะเอาไปปลูกผักต่อ
อันนี้คือลักษณะของเตา
ครับ
ก็เรียกว่าเตาจะบอกว่าเตาเผาก็ไม่ใช่เป็นเตาอบมากกว่าเป็นเตาอบ
เตาอบ <laughs> ครับ
ไร้ควัน
เตาอบ ใช่
นี่ ถ้าสนใจก็สั่งผลิตได้
ครับผม พร้อมแนะนำวิธีการเผา และก็วิธีการทำทุกขั้นตอนครับผม
ครับ
ยินดีครับ
ก็สนใจก็ติดต่อเบอร์พี่จำลองเบอร์พี่เบอร์อะไร
เบอร์ 0890876984
ครับ
ครับ